ว่าเกี่ยวนะ เพราะว่าผมมีประสบการณ์โดยตรงเลยสมัยเด็กๆ เป็นนักตะกร้อโรงเรียน
อ่า
คือตัวตะกร้อเนี่ยเขาจะเล่นกันสามคนใช่ไหม
ค่ะ
ผมเป็นมือเสิร์ฟเป็นตัวกลางเหมือนสืบสับผันสืบ ซึ่งตัวกลางมีหน้าที่ในการแบบงัดลูกขึ้นมาตั้งให้เพื่อนแล้วเพื่อนกระโดดฟาดหรือเพื่อนก็ทำแต้ม
ค่ะ
แล้วบางทีอ่ะเราเป็นคนที่งัดลูกยากๆจากฝั่งนู้นมา
ไหนงัดยังไงงัด
สมมติแบบเขาตบมาแรงๆปุ๊บเราแบบงัดขึ้นมาขึ้นมาได้อ่ะแล้วส่งให้เพื่อนต่อแล้วทำติดเน็ตอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนแบบทำแต้มไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเราโมโหละ
อ่า อ่า
เนี่ยคือไม่เหมาะกับนิสัยเรา <laughs> คือเราเป็นคนที่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
คือเราไม่ควรจะเหมาะเล่นประเภททีม <laughs> คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยในเมื่อเราทำดีแล้วอะทำไมคุณทำคะแนนให้เราไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยโมโหจนกระทั่งมีคุณครูที่เป็นคนสอนเราเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ว่าเราเลยว่าเฮ้ยการอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ่า
การเล่นตะกร้อเนี่ยมันต้องเล่นเป็นทีม
ค่ะ
ถ้าเพื่อนเขาไม่ได้เราก็แบบให้กำลังใจซึ่งกันและกันไม่ใช่มาโกรธเขามันก็ยิ่งแบบอารมณ์แบบหงุดหงิดในทีมไปเปล่า
อ่า หลังจากนั้นก็เลยรู้เลยว่าเราอ่ะไม่เหมาะกับการแข่งกีฬาเป็นทีม
ๆเล่นแบบ อ่า
เอาแต่โตมาคุณเตะฟุตบอลนะ
ก็เป็นอยู่เหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่ามันคนมันเยอะกว่า
อ๋อเหมือนตอนที่คุณบอกว่าโตโน่ไม่ส่งลูกให้คุณคุณก็หงุดหงิด
อ่าใช่
ใช่ป่ะอ๋อจริงด้วย
ใช่ใช่ใช่ มันมีผลเว้ยแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามารู้กันว่าแต่ละกีฬาเนี่ยมันจะมีผลแล้วก็เหมาะสมกับคนนิสัยแบบไหน
เอ้ยมีผล อ่าโอเคสักครู่ค่ะอ่ะกลับมาสู่ช่วงนี้ของเรานะคะกับช่วงรู้ไปหมดค่ะอย่างที่เราได้บอกไว้นะคะว่ากีฬากับนิสัยใจคอนี่คือถ้าเกิดว่าเราเล่นให้มันตรงกับนิสัยใจคอของเรามันมีข้อดีเยอะมากๆค่ะ
อืม ครับ ถูกต้องครับซึ่งจะบอกเลยว่านักกีฬาระดับโลกบางคนนะครับ
โดยเฉพาะ อ่า
เขาแบบว่าไม่ได้เล่นกีฬาที่เขาถนัดตั้งแต่แรก
ค่ะ
อย่างเช่นโรเจอร์เฟเดอเรอร์แล้วก็ราฟาเอลนาดาลเนี่ยเขาอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพมาก่อนตอนเด็กๆแต่ฟุตบอลแต่ว่าสุดท้ายเขาก็กลับกลายมาเป็นนักกีฬาเทนนิสอันดับหนึ่งของโลกเพราะว่าด้วยความที่ว่านิสัยของเขาพรสวรรค์ของเขาเนี่ยเหมาะกับเทนนิสมากกว่า
อืม แต่ฟุตบอลเหรอ เออ ค่ะ อืมคือเขามาค้นพบตัวตน
ใช่ครับ
ว่าจริงๆแล้วเอ๊ะเราเนี่ยพอเราไปตีเทนนิสแล้วมันรู้สึกรู้สึกว่าเอ้ยมันไปได้อ่ะ
เหมาะกับฟุตบอลอ่ะเหมือนผมอ่ะ
อ่า
เหมือนแบบเล่นกีฬาประเภททีมแล้วแบบเฮ้ยทำไมเราเล่นได้เรารู้สึกว่าเราเราเก่งอ่ะแต่ทำไมเราเล่นกับเพื่อนแล้วทำไมเพื่อนทำให้เรา drop ลงไปเรามันนำไปเยอะ
ค่ะ
ทำไมไม่ตามเราไม่ทันวะอะไรอย่างเงี้ย
อายไหม
หรือบางทีเป็นพิธีกรอยู่เงี้ย
อ่า
เฮ้ยทำไมเราเป็นพิธีกรไม่ดีเท่าเขาวะ
ด
เอาล่ะ
ีอุ้ยถ่อมตัว
ครับ ฝากตัวด้วยนะครับเป็นมือใหม่นะครับผมฝากตัวฝากตัวด้วยนะครับ
คุณผู้ชมดูสิกันก็มาอ้อนอย่างนี้แล้วเดียทำไงอ่ะ
คุณเป็นมืออาชีพอ่ะต่อครับ
<laughs> เอาดูสิคะ
เขาก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนประเภทกีฬาให้เหมาะกับตัวเขามากขึ้น
คือ ใช่นะคะเพราะว่าการเล่นกีฬาเนี่ยเอาจริงๆผลแรกเลยอ่ะมันเป็นทางตรงที่ทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าเล่นกีฬาก็คือร่างกายแข็งแรง
นะครับ ถูกต้อง
ทุกคนรู้นะคะมันมีการพัฒนาในด้านกล้ามเนื้อหัวใจอะไรต่างๆอันนี้คือด้านร่างกายอันนี้ให้อยู่แล้วเต็มๆตรงๆเลยนะคะแต่ว่าในเรื่องของจิตใจ
อืม ครับ
อันเนี้ยนะคะคือจิตใจเนี่ยเอายังไม่ต้องแบบว่าให้เข้ากับนิสัยใจคอก่อนนะ
อืม
หนึ่งอ่ะมันได้สุขภาพจิตที่ดีขึ้นมากๆในการเล่นกีฬา
ถูกต้อง
เราจะได้ทั้งแบบการพัฒนาต่างๆในด้านของความคิด
ครับ
สามารถปรับเอาไปใช้ให้มันเป็นประโยชน์ได้กับในชีวิตประจำวันหลายๆอย่างด้วย
แล้วเขาบอกว่าจะมีสภาวะความเป็นผู้นำสูง
ใช่
เวลาเล่นกีฬาเนี่ยเขาจะมีการวางแผนที่ดีแล้วก็ทำให้การทำงานในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันมันมีศักยภาพมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยแล้วก็มีการจัดการกระบวนความคิดที่มันดีมากขึ้นด้วยอย่างเช่นแบบว่าสมมติการรู้แพ้รู้ชนะอย่างเงี้ยสำคัญนะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เราต้องรับมือกับการแพ้ยังไงให้เราแบบว่าอยู่กับมันได้อะ
อืมใช่ไหม
อันนี้ก็สำคัญ เวลาที่เราแบบใช้ชีวิตอย่างเงี้ยเราเราเราแพ้เหมือนกันในชีวิตอะไรเงี้ย
ค่ะ
เฮ้ยวันนี้เรา รู้สึกไม่ดีเลยอะทำงานไม่ดีเลยหรือว่า ทะเลาะกับแฟนเราก็จะมีทักษะในการแบบ
อืม
จากการเล่นกีฬาเนี่ยที่เราเคยแพ้มาเนี่ยมาดูแลหัวใจเราให้มันดีขึ้นได้เฮ้ยจริง
เล่นกีฬาอะไรตอนช่วงนั้นอะที่ผ่านมา
ๆตีตีแบด
อ๋อเหรอเราคิดอะไรอยู่ตอนตีแบด
ใช่ครับ ตอนนี้เหรอ
ตอนตีแบดตอนนั้นตอนนู้น
ก็มีความสุขดีถามเพื่ออะไรคือ ไม่ต้องมาดราม่าอะไรกับผม
ไม่อยากรู้ไงเห็นกันบอกว่าแม้แต่เรื่องเออมันช่วยได้หลายๆเรื่องมันช่วยให้สภาพจิตใจเราดีขึ้น
อ้าวมันช่วยจริงๆถูกต้องครับถูกต้อง
เอามันช่วยได้จริงๆนะคะเพราะว่าเดียเคยเล่าไปแล้วหรือยังก็ไม่รู้อะแต่ว่าบางคนอะยังเหรออ๋อโอเคขอบคุณขอบคุณค่ะที่เตือน
อืม ยังครับยัง ยังครับเพราะว่ารายการเราเพิ่งออนประมาณสามเทป
คือจุดเริ่มต้นของการเดียวิ่งมาราธอนเนี่ยจุดเริ่มต้นก็มาจากการที่อกหักแล้ววิ่งนะ
อืม เห็นไหม
เออ
แล้วมันก็มาแบบชดเชยไหม
แล้วมันชดเชย มันทำให้หายได้ มันทำให้การวิ่งอะมันเหมือนได้อยู่กับตัวเอง มีสมาธิจดจ่อให้ลืมสิ่งที่เราก็แบบเคยเจ็บช้ำเคยอะไรมาก็แล้วแต่พอมันมาได้วิ่งอะค่ะ
ครับ
มันเหมือนกับเป็นการแบบว่าอยู่กับตัวเองคิดทบทวน แล้วก็พัฒนา แล้วสุดท้ายอะเรากลายเป็นอีกหนึ่งสังคมใหม่ที่เราก็ลืมเรื่องความรักของเราไปเลยนะ
โอ้อันนี้ก็เป็นการ
เป็นโลกใหม่อะ
เป็นโลกใหม่เป็นการแก้ปัญหาด้วยการออกกำลังกายใครที่นิสัยยังไงก็ลองเลือกกีฬาให้เหมาะกับตัวเองแล้วกันนะจะได้แบบว่าอยู่กับมันนานๆแล้วก็รักกับมันนานๆนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ และเขาก็มีการศึกษาออกมาอีกที่หนึ่งด้วยคุณผู้ชมขาจากมหาวิทยาลัยคอนคอเดียนะคะที่แคนาดา เขาบอกแบบนี้ว่าอุปนิสัยส่วนมีส่วนสำคัญมากๆในการที่เราจะตัดสินใจเลือกชนิดกีฬาที่เราเล่น เพราะว่าผลการศึกษาเขาบอกว่าถ้าอุปนิสัยไม่เข้ากับกีฬาที่เลือกเล่นเนี่ยนะคะ
อืม
มันทำให้เราอ่ะอาจจะเป็นไม่รักหรือว่าเกลียดกีฬาชนิดนั้นไปได้เลยนะ
ลองดูไหมว่าแต่ละกีฬามันมีแบบนิสัยยังไงบ้าง
ค่ะ
ที่แบบควรจะเล่นนะครับเขาบอกว่าดูว่าตัวเองเนี่ยนะครับมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ชอบอยู่คนเดียวหรือว่าชอบเข้าสังคมคือถ้าแบบว่าชอบคนเดียวอะไรเงี้ยก็จะหากีฬาประเภทเดี่ยวเล่นอย่างเช่นแบบว่าว่ายน้ำ
ค่ะ อ่าขี่จักรยานแต่ถ้าเกิดว่าชอบเข้าสังคมล่ะต้องเล่นกีฬาแบบไหน
ตีกอล์ฟอะไรอย่างนี้ ฟุตบอลเลยครับ
เป็นทีม
สิบเอ็ดคนเป็นทีมเลยอย่างนี้บาสเกตบอลก็ได้วอลเลย์บอล
เออนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบดูลักษณะแล้วเราเป็นคนเหมือนแบบวิ energy เราเยอะมากเลยอะกระชับฉับไวชอบวางแผนตัดสินใจอะไรให้มันเป๊ะๆไปเลยนะคะถ้าเกิดเป็นคนตัดสินใจปุ๊บปั๊บอะไรแบบนี้กีฬาที่เหมาะปิงปองเลยค่ะ
อืม ปิงปองครับแบดมินตัน
ไวมากเราต้องคิดเร็วมาก
ไวจริง
ปุ๊บปั๊บ นี่ขนาดนั่งดูปิงปองยังหาลูกไม่เจอเลยค่ะ
ถูกต้องแบดมินตันด้วยนะ
ค่ะ
ว่าเฮ้ยตียังไงให้เขารับไม่ได้เราคิดต้องคำนวณแรงว่าให้เราแบบไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยก็ต้องแบบตัดสินใจเร็วนะครับผม
ค่ะหรือว่าอีกอีกแบบหนึ่งเป็นคนแบบชอบใช้เวลานานในการตัดสินใจ
อ่ะ
ขอคิดก่อน ขอคิดนานๆ
วางแผนว่าจะ
รีบๆคิดไม่ทัน
อ่ะ
อ่า อะไรแบบนี้นะคะ กีฬาที่เหมาะสมเนี่ยอาจจะเป็นกอล์ฟค่ะ
ตีกอล์ฟ
หรือว่าสนุกเกอร์ ระหว่างเดินรอบๆ ก็
ฝนคิวไปแล้วก็
ฝนไปฝนไป ทำเป็นฝนไปก่อน
หลุมนี้ตบตบนี่แล้วต่อไปเอาขาวไปวางไหนดีนะอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาในการตัดสินใจก็
อ่า
ลองดูกันได้นะครับคนที่ชอบความ
ใช่หรือเป็นคนดุดันคะ
ดุดันเหรอครับต่อยมวยไหม
อ่า
ต่อยมวย
ได้สิ
รักบี้กระแทก
โห
แท็กไป
เจ็บ
นะฮะหรือว่าเป็นคนที่ชอบระวังตัว
ยังไงคะ
กลัวบาดเจ็บอะไรเงี้ยแบบเฮ้ย save ตัวเองแปดสิบ ยี่สิบตัวเองนั่นยี่สิบพอ
ค่ะ ค่ะ
โบลิ่งนะโบลิ่งเปตองไม่ต้องปะทะกับคนอื่นมาก
อ่า ใช่
อะไรอย่างงี้
เป็นกีฬาที่แบบใจเย็นๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ชอบความกดดันล่ะ
อืม วิ่งไง
อ่า วิ่งระยะไกลอย่างเงี้ยได้นะคะ
วิ่งระยะไกลนะครับอืม
นักกีฬาหลายคนเนี่ยคุณผู้ชมบอกเลยนะว่าเขามีตัวอย่างให้เห็นกันเยอะแล้ว ว่าบางคนตอนเด็กๆเนี่ยเล่นกีฬาอีกแบบนึง
ใช่ อืม
รักด้วยนะ คิดว่าตัวเองรักแล้วก็ชอบแล้วก็ใฝ่ฝันมากๆ
ถูกต้อง
แต่กลายเป็นว่าโตมาเหมือนเขาได้เจอทางของตัวเองว่าอุ๊ยแบบนี้เหมาะกับเรามากกว่าแล้วสุด
ใช่เหมือนผมเหมือนกันนะเด็กๆอยากเป็นนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติ
เนี่ยแล้วโตมา
เป็นนักร้องดีกว่า
เห็นไหมเพราะว่ามันเหมาะกับคุณเสียงคุณดีมีคุณสมบัติในแบบนั้น
เห็นไหม มันเหมาะกับเรา ขอบคุณครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
เกี่ยวอะไรกับกีฬาเนี่ย
อ้าวมันก็เป็นสิ่งที่ตัวเองรักไง
อ่ะใช่ใช่ใช่
ถูกไหมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นนะคะว่าโอเคเรารักอะไรเราเล่นได้แต่ว่าเราลองไปอีกแบบหนึ่งที่เราคิดว่าเอ้ยมันน่าจะเหมาะสมกับนิสัยเรา
อืม ลองดูแล้วกันเนาะ
มันอาจจะรุ่งมากๆเลย
ใช่ลองดูว่ากีฬานั้นเหมาะกับนิสัยเราหรือเปล่าแล้วกัน
ใช่แล้วค่ะ
อาจจะทำได้ดีแล้วก็อาจจะแบบเป็นนักกีฬาอาชีพในอนาคตก็ได้นะครับผม
ใช่แล้วค่ะส่วนช่วงหน้าค่ะเรื่องดังปังๆค่ะเป็นเรื่องของการนั่งดูกีฬา
ครับผมมีประโยชน์นะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าดูเฉยๆปุ๊บเนี่ยจะไม่ได้อะไรเลยจากการดูกีฬา
อืม
มีประโยชน์เดี๋ยวช่วงหน้ารู้กันครับ
ค่ะ ดูวิดีโอ
ครับ
ของคนที่เขาแบบกำลังวิ่งนะนี่แค่กีฬาวิ่งนะ
เออ
แค่วิ่งเฉยๆเขาบอกอัตราการเต้นของหัวใจแล้วก็การหายใจของเราเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วเมื่อนักกีฬาคนนั้นหยุดวิ่งเราก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเราหยุดวิ่งตามเขาค่ะ
เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงนะ
เออ
คือเวลาเราดูกีฬาอะไรที่แบบมันตื่นเต้นอะ
ค่ะ
อย่างเช่นเอาที่วิ่งไปแล้วอย่างอย่างสมมติดูฟุตบอลอย่างเงี้ย ตอนที่เขายิงจุดโทษเนี่ย <laughs> มันจะตื่นเต้นอะแบบเหมือนเราลุ้นไปด้วยอะแบบ
เออ
โหใจมันเต้นแบบเข้าเหอะเข้าเหอะอะไรอย่างเงี้ย
มันลุ้นใช่ไหม
ลุ้นน่ะใช่ครับ
แล้วรู้เลยว่าหัวใจเต้นแรงมาก
เต้นแรงมาก
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแสดงให้เห็นเลยนะคะว่าการนั่งดูกีฬานี่คือผ่านจอโทรทัศน์นั่งดูทีวีที่บ้านเนี่ยแหละ
อืม
มันทำให้เราแบบว่าคล้ายกับว่าเราเหมือนออกกำลังกายอยู่จริงๆอ่ะ
ถูกต้องครับผมแต่ว่าการดูแบบนี้นะมันก็มีผลต่อการที่แบบเราอยากจะไปออกกำลังกายด้วยนะ
ค่ะ อ่า
อย่างเช่นแบบเราดูกีฬาฟุตบอลอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็อยากแบบนัดเพื่อนๆไปเตะบอลกันหรือว่าเราดูกีฬาต่อยมวยอย่างเงี้ยเราเห็นแบบเอ่อนักมวยเขาแบบหุ่นดีใช่ป่ะหุ่นลีนแล้วก็อยากมีแรงบันดาลใจในการที่แบบอยากจะออกไป
ค่ะ
ไปซ้อมมวยไปเล่นเวทให้แบบเรากล้ามสวยเหมือนเขาอะไรเงี้ย
อ่าถูกแบบที่การพูดมานี่คือผลการศึกษาเลยนะคะของแบบผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยากีฬานะคะ
ใช่ครับ อืม
ดรแดเนียลแวนค่ะ คือเขาบอกเลยค่ะว่าการดูกีฬาเป็นประจำนี่แหละ มันทำให้เราอยากรูปร่างดีเหมือนเขา
อ่า
อยากรูปร่างดีเหมือนกับนักกีฬาที่เราชื่นชอบ เช่นอยากไปนั่งดูการแข่งวิ่งมาราธอนอย่างเงี้ย เห็นผู้สูงอายุเราไม่ได้อยากสูงอายุตามนะ แต่หมายถึงว่าเรารู้สึกว่าขนาดเขาอายุเท่านั้นเขายังวิ่งได้เลยอ่ะ
อ่า ใช่ไหม
เราแล้วเราล่ะ
เราก็อายุปูนนี้แล้วว่าเราก็ต้องวิ่งได้เหมือนเขา
ใครอะคะ
เพราะว่าเราแก่ไปเราจะได้แบบเออร่างกายยังฟิตเปรี้ยอยู่ไง
อ๋อ
เหมือนเขาอะไรเงี้ย
เหมือนเขา
ก็ถือเป็นแรงบันดาลใจดีและอีกอย่างหนึ่งคือได้กลุ่มเพื่อนด้วย
น่ะ
โดยเฉพาะคนที่แบบเชียร์ทีมเดียวกันอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เป็นไหมเวลาที่คุณแบบดูบอลกับเพื่อนแล้วคุณเชียร์แบบสมมติคุณเชียร์ลิเวอร์พูลเหมือนกันเงี้ยแต่คุณไม่ได้ดูด้วยกันนะด้วยซ้ำนะ
ค่ะ
พอยิงเข้าปุ๊บพิมพ์ละ ยิงสวยว่ะ นี่มันมีความแบบ
เออ มีโซเชียล
เออ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเราชนะปุ๊บก็ยินดีไปด้วยกันถ้าแพ้ปุ๊บเอาไงดีวะ รอฤดูกาลหน้ากันแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปอ่ะ
อ่ะ แล้วเคยเชียร์ฟุตบอลที่แบบนั่งอยู่หน้าทีวี เราเชียร์อีกทีม
กับเพื่อนๆโอ้ยประจำครับ
แล้วเขาเชียร์อีกทีมป่ะ แล้วยังไงอันเนี้ย อันเนี้ยได้ไหม
ได้นะได้ทะเลาะกันนะได้
ได้ยังไง <laughs> ไม่ใช่สิ
ได้บัฟกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ มันเนี่ยแหละ คือมันจะได้สังคม เพราะว่าพอเวลาที่เราแบบว่ามีชัยชนะร่วมกันก็ดีใจด้วยกัน แต่ถ้าเกิดว่าอีกทีมแพ้ก็อาจจะเออไม่เป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออ ไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ เป็นไร
<laughs> มันจะมีแบบข่มๆกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คงคงแต่มันก็คือเป็นเรื่องน่ารักน่ารัก
เป็นเป็นความแบบสังคมแหละยังไงก็เป็นเพื่อนกัน
ใช่นะคะ คือมันเป็นข้อดีจริงๆคือ
อืม ครับ
ยิ่งโดยเฉพาะบางอย่างอะถ้าเกิดเรารู้จักแบบว่าเออปลอบใจเขา อย่าไปพูดเยาะเย้ยถากถาง มันก็
ใช่
ลดการทะเลาะเบาะแว้งได้นะ
บางทีพูดแรงๆคือแบบเลิกคบกันเลยนะบางคนอ่ะ
จริงเหรอ
เพราะฉะนั้นควรจะแบบพูดจาที่แบบว่า
งั้นหรือไม่ต้องนั่งดูด้วยกันปลอดภัยสุด
ผมว่าดูด้วยกันได้แต่ว่าคุณจะมีแบบน้ำใจนักกีฬาอะไรเงี้ยนึกออกปะเหมือนแบบ
อืม
คุณเชียร์แมนยูคุณเชียร์แมนยูผมเชียร์ลิเวอร์พูลเงี้ย
อย่าเยาะเย้ยเหรอ ค่ะ
เฮ้ยเมื่อคืนชนะนะเฮ้ยหกนัดแล้วเหรอ
แต่หน้าตาดูเยาะเย้ยมากนะ
แพ้หกนัดแล้วอะคืออย่างนี้ไม่ดีไง
อ๋อ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
แบบเฮ้ย ไม่เป็นไร ฤดูกาลหน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ย อย่าจับ เงี้ย
อันนี้คือส่วนตัวคือเกลียดกันเองอันนี้คือส่วนตัว
แพ้แล้วพานไม่เหมือนคนแพ้แล้วพาน อย่ายุ่ง
เออและสำหรับใครที่มีแฟน
ยังไง
แล้วอยากให้แฟนดูกีฬาไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มีวิธีการแบบว่ามี
ความสัมพันธ์จะดีขึ้นใช่ไหม
มีเคล็ดลับใช่
อ่าอ่า
แต่ว่าบางอย่างก็ทำให้แบบไม่ดีนะ
ยังไงอะ
เขามีคำแนะนำมาเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าแฟนเราดูบอลกับเราอะไรเงี้ยหรือว่าเชียร์ทีมเดียวกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
หรือว่า อ่ะถ้าเกิดว่าเขาไม่มี ทีมเชียร์เลยเริ่มจากศูนย์เลยเนี่ยแนะนำว่าให้เชียร์ทีมเดียวกับแฟนเราผู้หญิงนะ
อ่าเอ้ยแต่สมควร
ใช่ไหม
ก็อ่ามานั่งกับแฟนอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้มีทีมอยู่แล้ว อันนี้พูดจริงๆนะคะ สมมติว่าคุณอ่ะไม่ได้แบบเชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษ
อ่า
ไม่ได้มีทีมในดวงใจ มีแค่นักฟุตบอลหล่อๆในดวงใจอย่างเงี้ย <laughs> ก็ก็ให้เลือกเชียร์ทีมเดียวกับแฟนไปเลย
เออ ผมพูดแล้วแบบว่าหน้าออกมาก
เอามันเป็นเรื่องจริง
แปลว่าคุณดูบอลจากการ
หล่อ
ชอบคนหล่อ
หล่อแล้วเก่ง
เหมือนกันเลยครับหลายๆคนผู้หญิงหลายๆคน
อ่าใช่ผู้หญิงหลายคนเป็นอย่างนี้อะถ้าสมมติว่าไม่มีทีมที่ตัวเองเชียร์ในในดวงใจ
อืม
มาเชียร์ทีมเดียวกับแฟนไปเลยมันจะได้แบบลดการทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะเป็นแฟนกันอ่ะนั่งเชียร์อะไรคนละทีมเนี่ยทะเลาะกันง่ายมาก
เชียร์ ทีมเดียวกับแฟนตัวเอง ถูกต้องครับ ถูกต้อง
ใช่ไหมคะอ่ะแล้วมีข้อแนะนำอะไรอีก
ลดปัญหาด้วยแล้วก็จะมีนี่ครับไม่จำเป็นต้องแสดงอาการที่แบบว่า เยอะจนเกินไปอ่ะ
อ่า
เพราะว่าคนที่เป็นแฟนกีฬาจริงๆอ่ะเขาดูออก
เขาดูออกเหรอเช่นแบบโอ้ยที่รัก โอ้ยเตะเข้าไปเลยเมื่อกี้คือเกือบมากโหแบบใจตื่นเต้นไปหมดเลยที่รัก
ถ้าเป็นอย่างนี้ผมเลิกกันนะ
อ๋อเหรอ เลิกเลย
คือแสดงถึงความไม่จริงใจมากๆคุณก็เออดีใจพอสมควรพอ
อ๋อเหรอเฮ้ยเขาเขาดีใจกับคุณไงเขาแบบตื่นเต้นด้วยอย่างเงี้ยเอาใจอ่ะ
ไม่คุณไม่ต้องทำให้ผมรู้สึกว่าคุณแบบรักผมขนาดที่ว่าคุณต้องแบบดีใจขนาดคือผมยังดีใจนิดเดียวเฮ้ยคุณมาเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ
โอ้โห เมื่อกี้แบบหวาดเสียวมาก
อันเนี้ยคืออันนี้คือเยอะไป
อ๋อเหรอ
ก็คือแนะนำว่าไม่ต้องแสดงอาการเยอะเกินเกินไปขณะที่เกมกำลังแข่งขันอยู่กำลังแข่งขันกีฬากันอยู่ปุ๊บเนี่ยไม่ต้องถามอะไรที่แบบซอกแซกจนเกินไป
อ่ะ อ่ะ อย่ามาถามแทรกใช่ป่ะกำลังลุ้นอยู่
ใช่จะทำให้การดูบอลของเขาและเพื่อนๆเขาเนี่ยมันอึดอัด
อ่ะสมมติดูอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วอันเนี้ยคนเนี้ยที่เขากำลังจะเข้าไปเขาชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรนะ
ใช่ลาแป๊บหนึ่งได้ปะคือมันกำลังจะยิงเว้ย
เอาเหรอ ไม่แล้วเพื่อนที่ที่ส่งบอลให้เมื่อกี้ส่งดีมากเลยอ่ะคนเนี้ยคือเขาเคยทำแมทที่แล้วก็ทำแบบนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ทำเงี้ยทำงี้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวตบนะ
อ๋อ
เอออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความอึดอัดเว้ย
<laughs> ตกใจเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คือเก็บไว้
ใช่เก็บไว้รอให้แบบเบรกโฆษณาสักนิดนึงหรือว่าพักครึ่งซะหน่อยอะไรเงี้ยค่อยถามก็ได้
อ่า อ่าเขาเขาแล้วอย่างเงี้ยถ้าเขามาถามช่วงพักนี่ยินดีอธิบายไหมหรือก็ยังหงุดหงิดอยู่
ยินดีครับยินดีครับ
อ๋อยินด
ยินดียินีดี
อันนี้ได้อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะอย่าเพิ่งไปแทรกในจังหวะที่เขากำลังแบบดูอยู่
ใช่ครับ เออนี่ก็เป็นเกร็ดน่ารักเนอะที่แบบว่าแนะนำให้แบบคนที่เป็นแฟนกันเขาดูดูกีฬาด้วยกันได้
น่ารัก ใช่นี่แหละน่ารักสุดๆไปเลยนะคะแต่ว่าเรื่องราวน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะมีเรื่องน่ารักที่เราต้องถามคุณอาต่อใช่ไหม
อืม ใช่ นั่นคือช่วง คิว แอนด์ เอ สงสัยตอบให้จะมาถามคุณอาพิษณุกันว่า สนามกอล์ฟที่คุณอาพิษณุไปตีมาหลายสนามปุ๊บเนี่ยมีทั้งสนามที่แข่งเมเจอร์
ค่ะ
ก็ดีหรือว่าสนามดังๆก็ดีเนี่ยคุณอาชอบสนามไหนที่สุดเดี๋ยวรู้กันครับ ครับได้เวลาช่วง คิว แอนด์ เอ สงสัยตอบให้นะครับและตอนนี้ครับอยู่กับคุณอาพิษณุนะครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณอาครับ
ะ
ถามคุณอาดีกว่า
ค่ะ
เพราะคุณอาเนี่ยตีกอล์ฟมาหลายสนามแล้วนะครับก็น่าจะต้องมีสนามที่แบบเป็นการแข่งขันเมเจอร์มาหลายสนามด้วยอยากรู้คุณอาเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจสนามไหนที่สุดครับ
ตื่นเต้นที่สุดก็คือเซนต์แอนดรูส์โอลด์คอร์สเพราะว่าเป็นสนามที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
อืม
อายุตั้งปีนี้ก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ปีแล้ว นี่เป็นภาพถ่ายหน้าคลับเฮาส์ของโอลด์คอร์ส
ครับ
เมื่อสองปีที่แล้วเดือนตุลา ไปช่วงใกล้หน้าหนาวแล้วแต่งชุดก็เลยแบบนี้
หนาๆหน่อย
หนาหนา
สวมเสื้อห้าชั้น
อืม
โอ้
ลองจอนแล้วก็มีเสื้อแบบสมัยใหม่นี่เขามี พอเคลื่อนไหวแล้วจะมีความร้อนอยู่ในตัว
ครับ
อ๋อยิ่งขยับมันยิ่งอุ่นขึ้นใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้พอเราใส่เสื้อผ้าหลายๆชั้นหนาๆมันเป็นอุปสรรคต่อการเล่นไหมคะ
อ่าใช่ใช่
อืม
มากมากสำหรับคนเมืองร้อน
คุณอา
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะเราไม่คุ้นเคยเราเคยสวมเสื้อตัวเดียว
ครับ
นี่สวมเสื้อห้าตัวมันหมุน backswing ก็ลำบาก downswing ก็ลำบาก follow through ทุกอย่างลำบาก
เพราะมันติดจักรแล้ใช่ไหมฮะ
ฝีมือ ใช่ฝีมือก็ลดลงไปเยอะทีเดียว
ค่ะ
แล้วความพิเศษของสนามเนี่ยครับมีหลุมไหนที่แบบรู้สึกแบบ
อ๋อ
โอ้โหชื่นชอบพิเศษ
คือสนามนี้ธรรมดาสนามกอล์ฟเนี่ยสิบแปดหลุมจะต้องมีสิบแปดกรีนแต่นี่สิบแปดหลุมมีสิบเอ็ดกรีนนั่นเอง
ครับ อ่า
หลุมที่เลขบวกกันแล้วได้สิบแปดจะเป็น double green ก็คือกรีนเดียวสองหลุม ธรรมดาหนึ่งกรีนหนึ่งหลุม แต่
หมายถึงว่าจุดเริ่มต้นของของสนามนั้นคนละคนละจุดแต่ว่ามาจบที่กรีนเดียวกัน
ใช่
อย่างนี้เหรอครับ
ใช่
อ
อ๋อื
ม
เข้าใจละ
โอ้โห
ก็มีคำถามถามว่าถ้าหากว่าอย่างนี้คนที่ตีมาจะขึ้นกรีนหลุมสองกับคนจะตีขึ้นกรีนหลุมสิบหกใครตีก่อน
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
ก็ใช้กรีนร่วมกัน
เออ
ค่ะ
คนตีกรีนหลุมสิบหกต้องเล่นก่อนเพราะว่าออกมาก่อนใครออกก่อนคนนั้นเล่นเล่นก่อน
เข้าใจละ เล่นก่อน
อ๋อ
ดังนั้นเวลาแข่งขัน British Open หรือแข่งขันกอล์ฟรายการใหญ่ๆในเซนต์แอนดรูส์เนี่ยจะใช้เวลานานมากเพราะว่าต้องยืนคอยกัน
อ๋อื
อ ม
โอ้โห งงเหมือนกันนะคะ
งงเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เข้าใจได้
อันนี้คือเป็นเรื่องราวของที่สนามที่นู่น แต่คุณอาค่ะ
ครับ
ตอนนี้กลับมาที่บ้านเราบ้างเมืองไทยค่ะตอนนี้เป็นแบบช่วงหน้าร้อนแบบร้อนสุดๆเลยค่ะ
ครับ
อยากถามคุณอาว่านักกอล์ฟเนี่ยเวลาเขาไปออกรอบเขาทนได้ยังไงคะในอากาศที่
อย่าว่าแต่ห้าชั้นเลยเนาะ
ร้อนขนาดเนี้ยค่ะ
ชั้นเดียวยังไม่อยากใส่เลยคุณอา
เล่นกอล์ฟมันเพลิดเพลินลืม ลืมร้อน ยกเว้นถ้าเป็นสุภาพสตรีเนี่ยก็มีแคดดี้กางร่มให้
อ่า
ครับ
แล้วเขามีคำแนะนำของจอห์นนี่มิลเลอร์เคยมาแข่งขันเมืองไทยในการ World Cup ที่สนามนวธานีเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
เขาบอกว่าเมืองไทยเนี่ยห่างจากพระอาทิตย์กี่เมตร
โอ้โห
คือร้อนแสบตัวมาก
ร้อนมาก
ร้อน
แล้วก็ให้คำแนะนำว่าให้กางร่มเวลายังไม่ตีเนี่ยนะ อุณหภูมิใต้ร่มจะต่ำกว่าอุณหภูมินอกร่มเนี่ยสิบองศาเซลเซียสอย่างที่สองก็คือจิบน้ำทุกๆขึ้นแท่นทีออฟหนึ่งหลุมก็จิบน้ำทีหนึ่งเป็นอย่างน้อย
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะน้ำจะทำให้อุณหภูมิในร่างกายเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไป
อืม
พอร้อนแล้วมันเครียดทำให้ตีได้ไม่ดีคำนวณระยะไม่แม่นให้ลายไม่ถูกทุกอย่างมันเสียหายหมดเลย
หงุดหงิดอีกแล้วมีอะไรไหมที่แนะนำเวลาแบบร้อนจัด
อืม
ก็ถ้ากลัวแดดกลัวดำก็สวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวแล้วก็ทาครีมกันแดด
อ๋อ
ๆทานแล้วครับเอาไม่อยู่
อ่าเพราะฉะนั้นถ้ารักจะตีกอล์ฟค่ะ
อย่ากลัวดำ
ก็ ใช่ <laughs> อย่ากลัวดำหรือว่าใช้วิธีที่คุณอาแนะนำก็ได้กางร่มจิบน้ำบ่อยๆใส่เสื้อแขนยาวทากันแดด
ครับ ครับทาครีมกันแดดถูกต้อง
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
ยิ่งในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ต้องดูแลสุขภาพผิวด้วย
นะคะสำหรับใครที่ดูรายการอยู่แล้วก็อยากจะได้อุปกรณ์กีฬาค่ะคุณอา
ครับ
ครับ
สามารถขอเข้ามาได้ที่รายการเรานะครับ
ใช่นี่ค่ะตามอีเมลนะคะแล้วก็ใครสะดวกอีเมลก็ส่งมาได้หรือใครสะดวกจดหมายก็อย่าลืมแนบรูปมาด้วย
ถูกต้องครับ
นะคะและอย่าลืมนะคะกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ค่ะทุกวันเสาร์แปดโมงเช้าแบบนี้กับรายการสปอร์ตปังปัง
ปอดปังปัง
ไปค่ะวันนี้พวกเราสามคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ